นะครับ
ชาวบ้านเยอะเลยลูกพี่
ภูมิใจมากเลยเห็นแล้วนะครับ
ฝั่งโน้นก็กำลังเตรียมงานนะ FC นะครับ
มุมนี้ก็กำลังจะ เตรียมตัว
ยิง
กำลังทำแบบตีแบบอยู่นะครับ
งานล่างครัวค้าก่อน เลยฝั่งล่าง
หลังคา โอ้นู่นนะจะยิงไม้ฝั่งนู้นนะครับ
อยู่รุม เอานี้ไปก่อน
พี่บ่าวจะยิงแล้วโอเค เดี๋ยวไปเตรียมน็อตเตรียมอะไรกันด้วยสิ
มันนี่แจ็คมันดีนี่แหละค่ะใส่ไปดิทุ่ง
ฝากไว้นี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
ทุ่งส่งเฮีย
เฮ้ย
พร้อมแล้ว
ผมเห็นแล้ว ที่ยังไม่ได้พ่นสีก็
เอาไงต่อพี่บ่าวยิงไม่ฝาแบบนั้นบอก
นี่เจอแล้วนะครับ
ขอบประตูเยอะแยะ
ใช่นะขอบประตูหน้าตรงหน้าต่างขอบหน้าต่างพ่นสีนั่นบอก
ใช่
ไม่รู้ว่าจุดที่จะพ่นสี
เออจุดเชื่อมแล้วเยอะแยะ
ก็ตีแบบนะ FC
เดี๋ยวไปช่วยตีเดี๋ยวไปช่วยตี
แล้ว
ไม้เก็บเลย เนาะนี่อะไร
ไอ้น่าจะเดี๋ยวพี่ เออ
โอเค
นี่พูดเลยนะพูดเลย
ฮะ
ทุบเลย
อืมเรื่องทุบเรื่องทุบ
ทุบแล้วก็ทำรู เข้าในให้ปูนอยู่ข้างใน
ให้ปูอยู่ข้างใน
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ
ทุบไปแล้วก็ปูน เทมเข้าในอ๋อ
เดี๋ยวเราจะลุยงานนะตี
ทุบไปตรงนั้นเลย
เดี๋ยวเราจะ
ทำเป็นเลขขึ้นเลย
จัดการทุบปูนตรงนี้นะครับไอซี
เออ
นี่ปูนบริเวณตรงนี้นะ
นี่ตรงนี้เลยเนี่ยยาวนี่เลย
ทุบไปนู่นเลยแล้วก็ซ้อนเป็นร่องเข้าไปเวลาเราเทปูนใหม่ให้มันซึมเข้าไปได้
เออ เออ ให้มันรองตรงนี้ไปเลย
ครับผม
โอเคเดี๋ยว
เป็นสองพักเลย ถ้ามันสลุปลงมาแบบนี้มันดูไม่ค่อยสวยเนาะ
แต่ไม่สวยไม่สวย
เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยแล้วกันนะ
คือก็ไม่ แข็งแรงไง
จะได้เสียเวลา
ก็กลัวเก้าอี้
ระวังสเปรย์ฟุ้งเข้าเลนกล้องนะ
เหรอ
นะครับผม
เดี๋ยวผมไปเยี่ยวก่อนดีกว่า
ให้พี่ดูใจก่อนกลัวสีสเปรย์ที่เขาเลนกล้องนะ เลนกล้องมันจะ มัวนะครับ อ่ะอยู่ตรงนี้เนาะ จะตั้งยังไงครับ นี่นะ
เดี๋ยวตีวิ่ง
อ้าวกล้องอยู่นี่เหรอ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ไม่เห็นเลยกล้อง เรียบร้อยนะครับ
ตั้งมาตรงนี้
น่าจะไม่มีที่ให้ฉีดแล้วล่ะเอ้ย
มีอะไรบังไว้ด้วย ดีมันพยุงมันนี่ก่อน
โอเคครับผมคลิปนี้ก็
ไม่ล้ม
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ
อีกครับเดี๋ยวผมเอาค้อนมาทุบตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องสว่านหรือเปล่าเนี่ย
ส่วนล่างก็เนี่ยพร้อมที่จะทำแบบ
กระแทกเลย แทกเลยตะวันแทกยิงเลย
ดู
อืม
เอาสเลงเอาสเลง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 ก่อน
โอ้
สว่านเหรอ
กระแทกเราก็มีอยู่นะ
มันไม่แข็งแล้วมันตัวนะเอาได้เดี๋ยวลองสเลง ไอ้สเลงที่สเลง
ผมจะได้ยืมตังค์แป๊บนึงนะ
เป็นเหล็กนั่นนั่นเยอะ
กล้องใครเนี่ย
ของผมเอง
เหมือนมันมาตรงมาอยู่ตรงที่เราทำงานตลอดเลยเนาะ
จุดนี้ลืมได้ยังไง
ใช่ มันแข็งไหม
เดี๋ยวนี่
อุ้ย
นี่
เดี๋ยวไม่ต้องใช้เงี้ยเลยเหรอ
นี่
ไม่ต้อง
ไอ้ขี้ปูนเลย
โอ้งั้นใช้
เดี๋ยวนี้น่าจะเร็วกว่า
แฉลงก็ได้
แบบนี้
บ่าวบอกว่าไม่ต้องใช้สว่านนะพี่
นี่
ใช้แฉลงเราก็บอก
ไม่บ้านไม่เป็นสลิง ไม่ได้ก็ได้อันนี้
โอ้กินไม่แข็งเนาะ
เออ
โอ้อายากินพื้นไปด้วยเนาะ
เดี๋ยวงัดตัวนี้นี่ได้สั้นเลยงัดตัวนี้ไปเลย
ว่าใช้จอบดีกว่านะ แฉลงนี่มันยาก
แรงมันสู้เนาะ ครับผม คือเราดูนะครับที่แผน ที่เราวางไว้นะครับผมไม่รู้พิสูจน์ไม่รู้เราช่างจามัน เดี๋ยวเราจะ ส่วนด้านระเบียงเนี่ยเป็นอีกชั้นนึงอีกล็อกนึงนะอีกล็อกนึงนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะ ทำรูเข้าไปสอดใต้ฐานตัวบ้านก็ดี ปูนก็เทเข้าไปเลยให้มันรอกันเลย จะสวยงามเลยเนี่ย
แบบเริ่มสวยนะ
นักขุดทองของเราเริ่มทำงานแล้ว
ครับผม
จุดนี้ลืมได้ยังไง
เดี๋ยวลอง เดี๋ยวทำแบบพอดีสเต็ปก่อน
แต่ก่อนเขาทำแบบขนาดนั้นกัปตันอ่ะ
มันไม่ได้
เป็นนักทำแบบเหรอ
ใช่
ครับผม
เป็นนักออกแบบใช่ไหม
สมัยก่อนนี่เทพื้นเทอะไรนี่สบายเขาอ่ะ
โอ้
ประจำ
เดี๋ยวก็
ผมเรียนวิชามาจากเขานี่
นี่แต่พอดีนะ
ได้
คือว่าเนี่ย
ได้
พูดเข้ายังไง
ครับปูนซึมเข้า
ให้รอบไง
แยกเก็บเลย
นี่แรงไง โอ้ยดีนะ
ฮะ
เห็นไหมดีเลยนะ
ได้
เดี๋ยวเลยเนี่ย
เก็บออกก่อนนะ
ผมว่าผมก็ลืม
เฮ้ยเสร็จหรือยังไม่เอาล้างออกนี่
เดี๋ยว
ยัง
จะได้ตีแบบเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวบอก
อยู่
โอเค
นี่
พี่เบา
นี่
เดี๋ยวจัดการเองพี่บ่าว
เดี๋ยวทำยากนะ
ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์เดี๋ยวจัดการเอง
ไม่โชว์ก็ทำให้ดู
เอาแล้วโอเค
เดี๋ยว ไปคนละทางกัน
เอา
ไป เรามีทางทำโอเคผมก็ฝากที่นี่นะครับผม FC
เดี๋ยวผมจะพี่เบา
รอสวัสดีครับ
ก็จะใช้ของหน่อยไม่ได้ใช้ของเลย
นั่นแหละสวย เป็นได้นี่เลยนะ ทีนี้ทำเป็นร่องอะไรตรงนี้ก็เจอทำงานนะ
ร่องอะไร
ร่องขา
ร่องทำเป็น ฐาน
โทรศัพท์ไป
รับตันบ่
เด้
อยู่ที่ไหน
ของที่ไหน
ลบนะ เอาขาต้องลบนะ เอาลบนะ ลบนะ โอเคครับ FC นะ ก็ ตีแบบนะพี่น้อง โอ้ มันจะเข้าตาเลยเอ้ยยอ จอบตัวนั้นด้ามมันก็คลุกขี้ตมเลยว่างั้น
จอบมันไม่หนี
เลอ
จงขึ้นมา จงนอนตรงนี้
โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ